สวัสดีค่ะ น้อง NamKhing ทำอะไรอยู่คะ เล่นน้ำทะเลอยู่ เอายันเท้าเร็ว สนุกไหมคะ
อร่อย
สนุกมากไหมคะ
ก็เปิดของแม่แข
อะไรเหรอ
ก็เปิดของแม่
อ๋อโอเคเอาไว้นั่นแหละ เอาเล่นลอยตุ๊บป่องเลย ให้ชมบรรยากาศนะคะที่เก่าที่เดิม พาน้อง NamKhing มาเล่นน้ำทะเล สนุกสนานนะคะ ของชอบนะคะ เล่นน้ำนี่ เหมือนพยูนนะคะ พยูนลอยน้ำ ทุกคนดูพยูน สนุกไหมลูก
แม่จะบอสแม่ก็ดู
ไหนไหนไหน
บอส
โอ้โอ้โอ้ banana boat
แล้วบ้าบอส
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
โอ้โห น่าเล่นจังเลยเนาะลูก
คนตดแย่ง
อยากเล่นไหมคะ
ตัดเรื่องขาลาคนละจี
เอาไว้ตัวแล้วค่อยเล่นนะคะ
คนตัดเท้า
ตอนนี้ยังเด็กอยู่เล่นไม่ได้
เดี๋ยวเจ้าคนจะจอด
อะไรนะ
เดี๋ยวจะจอด
ใช่ เดี๋ยวจะตกบ่อ
กลัว
ใช่ น่ากลัวมาก เอาไว้รอพี่บัสพี่เบนซ์น้องปันปัน มาเล่นด้วยดีไหมคะ
เส้นแก้
ดีไหม ดี อ่ะโอเค บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย หันหน้ามาค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บอีกครั้งหนึ่ง